สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะเซลล์ออฟเหมือนเดิมเลยนะครับ บริษัทธนเดชออโต้สาขาโคราชนะฮะวันนี้นะครับอยู่ในช่อง YouTube นะฮะบริษัทธนเดชออโต้นะครับวันนี้ผมมีรถมาแนะนำแล้วก็มารีวิว 1 คันเลยสำหรับเป็นเรียกว่าสายบรรทุกแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นด้วยนะครับเป็น Nissan NAVARA NP 300นะครับปี 2018 นะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 VGS Turbo นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น SL ซึ่งเป็นตัวท็อปที่สุดในหัวเดียวนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับคอกเหล็กเลยมาตรฐานเมตร80นะครับยางใหม่ๆ ดอกล้นๆเลยนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ 399,000 บาทนะครับลูกค้ามีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ0 บาทออกรถนะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับมาแต่ตัวรับรถไปใช้งานได้เลยนะครับพร้อมโปรโมชั่นแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้อีก 1 ปีเต็มกันเลยนะครับโปรโมชั่นสวยๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะพร้อมขับฟรีให้อีก 90 วันนะครับของแถมอื่นอีกมากมายแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับวันรับรถน้ำมันเต็มถังนะครับภาษีพรบขาดภายใน 3 เดือนเราต่อให้นะครับแล้วก็จะมีส่วนของนะครับบัตร GPS แถมอีก 1 ปีเต็มนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 90 วันนะครับตัวนี้นะครับ ของแถมอื่นๆรวมกว่า 60,000 บาทกันเลยนะครับตัวนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ไปปลายถึง 8,000 ต้นๆนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าตัวนี้จะสวยขนาดไหนนะครับเป็นสีเดิมแน่นอนนะครับไปดูนะครับ นะครับมาดูด้านกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าเดิมๆของนิสสันกันเลย เป็นตรงรุ่นนะครับ NP 300 2.5 VGS Turbo นะครับแล้วก็มาดูนะครับช่วงล่างของล้อหน้านะครับ ตัวนี้นะเป็นยางใหม่ๆ ปีแบบปีล่าสุดกันเลยนะครับ ดอกยางล้นๆมาครับพร้อมกระทะนะครับ ตรงรุ่นกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยางโอตานินะครับ ส่วนสีนะครับเป็นสีเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะครับ เป็นสีเทาๆนะครับเขาเรียกว่าเอวบางล่างน้อยตัวนี้นะครับ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผิวเดิมๆจากโรงงานนะครับ มาดูในส่วนของล้อหลังนะครับ ตัวนี้ก็ยางโอตานินะครับ ปีล่าสุดดอกล้นๆนะครับ ใช้งานได้อีกนานแน่นอนนะครับ สวยๆกันเลยนะ มาดูช่วง เขาเรียกว่าช่วงท้ายนะ ตัวนี้นะครับ โลโก้ของนิสสันนะครับ นะเต็มบานประตูท้ายเลยครับนะ แล้วก็โลโก้นาวาร่านะครับ ตรงรุ่นนะครับ เป็นตัว SL นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับกันชนท้ายก็ตรงรุ่นเหมือนเดิมนะครับ ติดศูนย์มาเลยนะ ส่วนนะครับปูพื้นนะตัวนี้ก็เป็นตัวของนิสสันตรงรุ่นเหมือนกันนะครับคอกเหล็กตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าเหล็กหนาๆนะครับโครงเหล็กหนาๆแข็งแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เมตร80นะลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ไปดูในห้องเครื่องกัน แล้วก็เอาไปดูในส่วนของ ห้องโดยสารกันก่อน นะตัวนี้ นะครับ ผมบอกเลยว่าความโฉบเฉี่ยวนะครับ Nissan NAVARA NP 300 ปี 2018 คันนี้โฉบเฉี่ยวแน่นอนนะครับ ดูภายในกันดีกว่า ตัวนี้นะครับภายใน นะมากับเบาะหนังเลยนะครับ สีเทาๆโทนสีเทาๆหน่อย ตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ ตรงรุ่นกันเลยนะครับเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับคอนโซลนะครับจะเป็นโทนสปอร์ตหน่อยนะครับ เป็นสีทรงสปอร์ตหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัย power นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้าตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ระบบอื่นๆนะครับฟังก์ชันอื่นๆใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์วิทยุ CD MP3 ระบบเชื่อมต่อ USB ระบบเชื่อมต่อ AUX นะตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ ระบบขุมกำลังตัวนี้นะเป็น6 speed นะครับ6เดินหน้าแล้วก็1ถอยหลังเป็น6เกียร์นะครับตัวนี้นะเกียร์ manual เกียร์มือ6เกียร์แอร์ฉ่ำๆกันเลยนะครับส่วนนะครับตัวนี้นะกุญแจอยู่ไหมครับ กุญแจดูเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ไมล์เดิมๆนะครับไมล์แท้จากโรงงานนะครับใช้งานมาน้อยมากๆอยู่แสนกว่าโลนะครับ150,000นะครับไมล์แท้นะการันตีเลยรถของเรา สวยๆไมล์แท้ๆกันเลยนะครับถือว่าใช้งานมาน้อยนะครับปี 2018 นะครับไปดูห้องเครื่องกันครับผมจะให้ดูห้องเครื่องนะตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเรียกว่าเครื่องยนต์ 2.5 นะครับหรือ 2,500 ซีซีตัวนี้จะเป็น ระบบมีระบบ VGS Turbo นะครับของเราคือห้องเครื่องแน่นอนครับ ไม่เยิ้มไม่หยดไม่ย้อยนะครับสะอาดเหมือนรถป้ายแดงกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเดิมๆเป็น 2.5 เดิมๆนะครับตัวนี้ฝาปิดนะผมถอดออกทำความสะอาดนะตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องเดิมๆแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับกระโปรงหน้านะครับหรือฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีขยับกันเลยนะครับน็อตไม่มีขยับกันเลยนะครับตัวนี้ นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับด้านข้างแก้มข้างนะน็อตไม่มีขยับเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานกันเลย สวยแล้วก็พร้อมใช้เลยนะครับสำหรับ Nissan NAVARA คันนี้นะครับเครื่องแบบ ฟังเสียงเนี่ยผมบอกให้ทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองนะครับมาฟังเสียงมาลองขับดูนะครับสำหรับ Nissan NAVARA ตัวนี้นะครับปี 2018 นะ มาดูกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะอย่างผมแจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับคันนี้นะราคา 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทลูกค้ามีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงก็นะครับมาแต่ตัวกับหัวใจนะครับ0 บาทออกรถกันเลยนะตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้อีก1ปีเต็มนะครับประกันภัยชั้น1นะครับฟรีนะครับให้อีก1ปีเต็มแล้วก็ในส่วนของนะครับมีโปรโมชั่นขับฟรีให้อีก90 วันนะครับโปรโมชั่นอื่นๆแน่นอนครับเพียบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดการโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการนะครับวันรับรถน้ำมันเต็มถังนะครับภาษีพรบขายภายใน3 เดือนเราต่อให้นะครับเราจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าบัตร GPS แถมอีก1ปีนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้ครบเลยนะครับตัวนี้นะให้ลูกค้าไปใช้งานได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันเลยนะพี่เป็นน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0800185014 นะครับ 0800185014 นะครับเซลล์ออฟนะครับและอย่าลืมนะครับฝากพี่น้องๆนะครับในช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผม